สวัสดีค่ะนะคะ สวัสดีอีกรอบกันค่ะแม่นะคะนะคะ สุขสันต์วันเกิดนะคะนะวันคล้ายวันเกิดนะคะ กับคุณพี่ปูเป้ด้วยนะคะนะคะ ตอนนี้ก็จัดบุฟเฟ่ต์เล็ก ๆ นะคะ ให้กับตุ้ยนุ้ยกันแล้วค่ะแม่นะคะ สาธุบุญด้วยนะคะ ขอให้ท่านร่ำร่ำรวยๆนะคะ สุขภาพพลานามัยแข็งแรงค่ะนะคะ ตอนนี้ก็จัดออเดอร์นะคะ ให้แล้วนะคะ กับตุ้ยนุ้ยนะคะ มาดูกันว่านางจะกินแก้วมังกรหรือเปล่านะคะนะกินเป็นไหมเนาะแก้วมังกรนะคะนะ ให้ไรคะวันนี้ หน้าตาเหมือนกับ ยังไงเอ่ย ค่อยๆหยิบกินทีละลูกทีละลูกนะคะนะเดี๋ยวเราเอาออเดอร์นะคะนะอันนี้นะคะไปให้กับพี่ขมืนด้วยค่ะแม่นะคะโน่นนะคะทางโน้นนะคะเหล่มองเมื่อไหร่จะถึงคิวนะคะนะคะ มีสับปะรดกองกันด้วยนะคะ เดี๋ยว ไปเทให้นะคะ แม่นะคะนะคะไปเทให้น้องกายถือตะกร้าให้แม่หน่อยนะคะ พาไปเทให้ขมืนนะคะ ด้วยกันเขาจะได้กินนะคะกับผลไม้กันนะคะ เนยจ้านะคะ กินก่อนนะคะตุ้ยนุ้ยนะคะขอบคุณความเมตตานะคะจากแม่ปูด้วยนะคะนะโอ้กินแก้วมังกรด้วยเหรอ อ้ามอร่อยเปล่า มันเป็นยังไงโอ้กินได้หลายอย่างเลยนะคะนะ ไปกันนะคะเดี๋ยวไปให้นะคะนะเดี๋ยวแม่เทให้เอง มาดูน้องช้างอีกเชือกกันนะคะพี่คำเมินนะคะนะคะโอ้นะคะมือยาวมากนะคะ เดี๋ยวแม่โยนให้เองนะคะขอบคุณผลไม้นะคะจากแม่ปูด้วยนะคะนะคะอ้าว อ้าว โอ้เยอะเลย อาจจะต้องเทให้หน่อยนะคะเมินนะคะนะ เพราะว่าไม่กล้าเข้าใกล้กันค่ะแม่นะคะ แต่เขาก็ได้กินนะคะนู่นนะคะ อาจจะเทให้ในดินหน่อยนะคะนะก็ให้อร่อยนะคะเมินนะคะนะนู่นนะคะ ขอบคุณแม่ปูอีกครั้งค่ะนะคะที่เมตตาให้กับน้องช้างนะคะทั้งสองเชือกกันนะคะ ได้ทานเป็นที่เรียบร้อยค่ะนะคะ สาธุบุญอีกครั้งค่ะนางบิวเป้นะคะ ขอให้ร่ำร่ำรวยๆนะคะวันคล้ายวันเกิดปีนี้นะคะ ก็ขอให้นะคะมีแต่ความสุขยิ่งยิ่งขึ้นนะคะนะคะ เริ่มต้นนะคะ ปีใหม่ กันอีกกันนะคะนะขอบคุณค่ะนะคะ ทางนี้เราหมดหรือยังเอ่ยนะคะนะคะ ทางนี้เราหมดยังเนาะนะคะนะ หมดยังคะนะคนสวยนะคะนะ เกณฑ์ไปหนุ้ยนะคะนะ แล้วก็นะคะ สุดท้ายท้ายสุดวันนี้นะคะนะคะ กับเค้กวันเกิดนะคะ ของตุ้ยนุ้ยด้วยค่ะแม่ปูนะคะนะ Happy Birthday ก่อน Happy Birthday to you นะคะ Happy Birthday to you Happy Birthday Happy Birthday Happy Birthday to you to you ก่อนเร็วขอบคุณค่าก่อน โอ้ อาจจะไม่ได้เป่าอ่ะจุดเทียนให้นะแม่เดี๋ยวเดี๋ยวแม่โอ้ย ใจเย็นแม่อาปากพอถูกให้อ่ะ เร็ว มันจะได้ไม่หกจะเก็บกินได้ไหมเอ่ยนะโอ้ รีบเหลือเกินค่ะลูกสาวขอบคุณค่ะนะแม่ปูนะคะ รีบกินเหลือเกินนะคะ องุ่น นางก็คงไม่เคยกินนะคะ หมดยังเอ่ยนะเดี๋ยวไปหั่นแก้วมังกรให้นะคะ ขอบคุณแม่ปูอีกครั้งค่ะนะคะนะ หวานชื่นใจนะคะนะ